วอลเลย์บอลชายนะครับสตรีเหล็ก จากระหว่างทีม อำเภอท่าตูมกับอำเภอสนมไม่ทราบว่าท่าตูมอยู่ฝั่ง ทางด้านทิศตะวันตกด้วยเหรอครับอันนี้ขอเป็นสนมแล้วกันนะครับ ดูลีลาดูทักษะสนมเซตมา บอลที่3นะครับโอ้โห ล้นไปนิดหนึ่งครับเซต หัวเสาครับลูกนี้ตีไม่ลง นี่ท่าตูมนะครับนี่ท่าตูม สนมอยู่ฝั่งทิศใต้ทิศตะวันตกนะครับนำโดย สนมเสิร์ฟข้ามมา หลอกบอลไม่ดีครับไม่ข้าม สนม ไปเกี่ยวกับขยะ เข้าให้คุณตา ดูแลกันครับ ช่วย
ไม่มีอะไรกันเลยเนาะ
ขยะในมือท่านลงถังขยะไปเลยนะครับ กลับมาทางท่าตูม หมายเลข99เสิร์ฟครับ บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ ดีนะครับสนมซัดลูกนี้โอ้ย เป่ากันไปเซตบอลไปหัวเสาด้านซ้ายครับท่าตูมตบลูกนี้ดีหรือเปล่า กรรมการ เซตบอลโอ้แดนกลางเลยทีเดียวครับ ซัดแก้คืนมาได้ครับโอเล่ครับเสิร์ฟไม่ข้าม บอลแรกสวยครับเซตบอล โอ้โหไม่ตรงครับหลอกยอมแต่ยังเก็บได้ครับทางด้านตู้ซัดลูกนี้พักบอลออกเสียใหม่ครับ เซตบอลเซตสองจังหวะที่สามตีครับไม่ข้ามอีกเหมือนเดิม สนุกได้ครับหลอกบอลได้สวย บอลสามไม่ผ่านครับ บอล ในกีฬาสี โรงเรียนบ้าน Thammasa ประจำปี 2500ครับได้เปิด รองบอลแรกสวยครับเซตมาที่หัวเสาขึ้น เก็บ ได้ครับ ไม่โอ้ไม่มีใครเข้า รัตนพลจากสนมเมื่อสักครู่ เซต รองได้อยู่ครับทางด้านสนม มาหัวเสาด้านซ้ายขึ้นตีสมบูรณ์แบบ เปลี่ยนมาท่าตูมเสิร์ฟครับ บอลแรกสนมไม่ค่อยจะดี แต่ยังเกี่ยวมาได้ก็ข้ามไปไกลเลยทีเดียวตรงนี้นะครับเป็นลำดับต้นๆรองมาจากกีฬาฟุตบอล นะครับที่ผ่านมานะครับบางคน ใจสิลุสิขาดว่าเสียหลายเกือบเยี่ยวหยอด นะครับกีฬาตัวนี้แหละครับที่จะเป็นกีฬา สักกีฬาในระดับมาตรฐานของคนไทยในระดับต่อไป